ก็บวมเลยนะ แพ้อาหาร เดี๋ยวแต่ได้อยู่ได้อยู่ ก็จะแนะนำ light หรือว่าเรียกว่าแสงก็ได้ คนหนึ่งเป็นนักเต้นให้ เพราะเมื่อวานก็ไปดูแต่ว่าเจอคลิปที่น่าจะชัดสุด เพราะว่ามีออกเวทีแค่ไม่กี่อันนะสำหรับอันเนี้ย ก็เลยมีอันที่ชัดสุดเพลงหนึ่งละกัน แต่จริงๆมี3เพลงที่มีจุดที่แบบอยากจะแบบ mark ให้ไฮไลท์ให้ก็คือมี3เพลง แต่ว่าอันเนี้ยจะ3เพลงนี้ก็คือเพลง Supernatural แล้วก็ How Sweet แล้วก็ ETA แต่ว่าอันเนี้ยจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างที่แบบท่าชัด ก็เดี๋ยวก่อนฝากถ้าเกิดใครสะดวกก็ไปอุดหนุนนกก้านกันนะ เพราะว่าก็เคยเห็นแวบๆ แล้วก็ได้ถูกภาคบังคับของการศึกษาทางจักรวาล <laughs> ให้ได้เห็นอีกครั้งก็คืออธิบายแบบยากอะแต่เอาเป็นว่า งานเดียวกันงานแบบมันทำให้เราเบาลงเยอะอะเพราะว่าเราสามารถทำได้เท่าที่เราทำได้ตอนนี้อยู่ไงพูดแค่นี้ก่อนพอนที่จะพูดถึง HAERIN นะชื่อ HAERIN ก็คือลายเต้นเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่าง มันจะอยู่ตรงที่พูดว่าตื้อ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 แล้วก็ขึ้นเนื้อเพลง เดี๋ยวจะเขียนวินาทีไว้ให้ ไปดูกัน